วันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งซ่อมแซมถนนเชียงใหม่เชียงรายนะคะที่ถูกน้ำป่ากัดเซาะเสียหายค่ะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ออกมาทั้งหมดตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานมาจากอำเภอดอยสะเก็ดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณวสันต์คะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่2แล้วที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งต่อสะพานแบรี่ชั่วคราวในถนนสาย 118 เชียงใหม่เชียงรายซึ่งล่าสุดเช้าวันนี้รถยนต์ก็ยังไม่สามารถสัญจรได้ครับ เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตั้งสะพานแบรี่ในจุดที่น้ำป่าพัดถนนสาย 118 เชียงใหม่เชียงรายในพื้นที่บ้านแม่หวานตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดเช้าวันนี้รถยังไม่สามารถสัญจรได้ครับ ส่วนประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ติดค้างด้านในเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ อธิบดีกรมทางหลวงระบุว่าวันนี้จะเร่งติดตั้งสะพานให้แล้วเสร็จและทดสอบความแข็งแรงเพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดน้ำป่าซ้ำอีกครับ
ทางกรมทางเนี่ยก็มีการเตรียมสะพานเหล็กแบบนี้นะครับเตรียมไว้สำหรับว่าถ้าดูท่าทางไม่ดีเราก็จะวางสะพานแบบนี้ที่จุดที่4นะครับ ก็ได้กำชับทางโครงการก่อสร้างแล้วก็ทางเจ้าที่แขวงนะครับว่าก็ขาดอีกไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ก็ขอยืนยันครับ
เช้าวันนี้ยังขอให้ประชาชนงดใช้เส้นทางสาย 118 เดินทางข้ามจังหวัดเนื่องจากหากสะพานแล้วเสร็จจะต้องมีการทดสอบความแข็งแรงและอาจจะวางสะพานแบรี่เพิ่มอีก2แห่งในจุดที่ขาดก่อนหน้านี้บริเวณสะพานที่3และ5หากมีการก่อสร้างสะพานเพิ่มคาดว่าจะต้องใช้เวลาถึงวันอาทิตย์นี้จึงจะเปิดสัญจรได้ครับ และหากสะพานแบรี่นั้นต่อแล้วเสร็จมีการทดสอบความแข็งแรงแล้วก็อาจจะเปิดให้ประชาชนในพื้นที่ได้สัญจรก่อนแต่หากประชาชนที่จะเดินทางข้ามจังหวัดยังเน้นย้ำให้ใช้ถนนสายรองเนื่องจากถนนสาย 118 เชียงใหม่เชียงรายนั้นถูกน้ำป่าพัดหลายจุดครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับ
ค่ะขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ